ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ TukTuk Times Podcast ที่เรานำเสนอเรื่องราวจากประเทศไทย ที่ทำให้คุณต้องหยุดและคิดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้ววันนี้โอ้โห เรามีเรื่องราวที่ต้องเล่าให้ฟังจริง
คุณเคยเห็นสะพานที่คนไม่สามารถใช้ได้จริงๆไหม
ๆ คุณหมายถึงกำลังก่อสร้างอยู่เหรอ
ไม่ สร้างเสร็จแล้วใช้งบประมาณรัฐหลายล้านบาท แต่ใช้งานไม่ได้เลย และก่อนที่เราจะเล่าต่อ ลองเดาในคอมเมนต์ดูสิว่าทำไมสะพานถึงใช้ไม่ได้ ทำไมสร้างเสร็จแล้วแต่คนข้ามไม่ได้ กดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราจะเลือกคอมเมนต์ที่ตลกที่สุดมาอ่านในตอนหน้า
เดี๋ยวนะ อะไรนะ ผมอยากรู้เหมือนกัน มันจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่
ให้ผมวาดภาพให้คุณฟังนะ หล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สะพานลอยคนข้ามที่สวยงามทันสมัยเหนือถนนสระบุรี มีหลังคาคลุม ดีไซน์หรู ดูเหมือนอะไรที่คุณจะเห็นในกรุงเทพ
โอเค ฟังดูดีนะ
ยกเว้นว่าไม่มีใครข้ามได้เพราะมีคนสองคนตั้งแคมป์อยู่กลางสะพานมีเต็นท์เสื้อผ้าหมอนมุ้งผ้าตากแห้งทุกอย่างเลย
ขอโทษนะ อะไรนะ พวกเขาอาศัยอยู่บนสะพานสาธารณะเหรอ
ใช่ เป็นเวลา 2-3 เดือน
แล้วไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอ
นั่นแหละคำถามที่ทุกคนถาม
นี่มันไม่รับได้เลย ผมหมายความว่าสะพานนี้สร้างเสียเงินหลายล้านบาทใช่ไหม
หลายล้าน ใช่แล้ว
และมีคนใช้แค่สองคน เป็นเต็นท์
ตามเทคนิคแล้วมันไม่ได้ถูกใช้เลย เพราะคนที่คุณจะข้ามมันไม่สามารถข้ามได้ มีโรงเรียนเล็กๆ อยู่ด้านหนึ่ง วัดอยู่อีกด้านหนึ่ง เด็กๆที่ไปโรงเรียน คนที่ไปวัด พระ พวกเขาทั้งหมดต้องหาทางอื่น
ให้ผมเข้าใจตรงนี้นะ รัฐบาลสร้างสะพานทันสมัยที่มีราคาแพง เพื่อให้ผู้คนข้ามได้อย่างปลอดภัย และตอนนี้คนเดียวกันนั้นต้องเสี่ยงชีวิตข้ามถนนด้วยเท้าเพราะคนสองคนที่บุกรุกกลายเป็นอพาร์ตเมนต์
ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่อยู่ไหน เทศบาลอยู่ไหน ผู้ว่าอยู่ไหน ใครก็ได้
เอาละ นี่คือจุดที่มันน่าสนใจ การออกแบบสะพานเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เทศบาลตั้งแผงประดับประดาใหญ่ทั้งสองด้านทำให้มันดูเหมือนอุโมงค์
โอเค เลือกความสวยงามไม่เป็นไร
ยกเว้นว่าแผงเหล่านั้นบังมุมมองไปหมด คุณมองไม่เห็นภายในสะพาน มันมืด มันปิด ซึ่งทำให้มันเป็นจุดซ่อนตัวที่สมบูรณ์แบบ
โอ้ ไม่ ผมเห็นแล้วว่ามันจะไปทางไหนแล้ว
ถูกต้อง ชาวบ้านบอกว่ามันกลายเป็นจุดนัดหมายของผู้เสพยาเสพติด คนที่มองหาที่เสพและซ่อนตัว และเพราะคุณมองไม่เห็นข้างใน มันอันตราย
โอ้ ไม่ นี่มันบ้าไปแล้ว ใครออกแบบนี่ ไม่มีใครคิดว่า เฮ้ บางทีการบังมุมมองบนทางเดินสาธารณะอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีหรอ
ดูเหมือนว่าไม่ แล้วคนสองคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นตอนนี้ พวกเขามาจากบ้านน้ำผึ้งใต้ ไม่ไกลจากสะพาน พวกเขาไม่ใช่คนไร้บ้านในความหมายทางดั้งเดิม พวกเขาไม่ได้พิการ
แล้วเรื่องของพวกเขาคืออะไร
ผู้ติดยาเสพติด ครอบครัวไม่ให้พวกเขาอยู่ที่บ้าน ดังนั้นพวกเขาจึงย้ายไปอยู่บนสะพาน
แล้วเจ้าหน้าที่ก็แค่ปล่อยไว้เหรอ
เป็นเวลา 2-3 เดือนใช่
นี่มันความล้มเหลวของการปกครองอย่างสมบูรณ์แบบ รัฐบาลสร้างสะพานนี้ด้วยเงินภาษีหลายล้านบาท และตอนนี้มันเป็นแหล่งยาเสพติดที่ไม่มีใครใช้
ความคิดเห็นออนไลน์โหดร้ายมากให้ผมอ่านให้คุณฟังสักหน่อย คนหนึ่งเขียนว่า การปิดสะพานแบบนี้แน่นเกินไปอันตรายมากสำหรับผู้ใช้ ใครคิดไอเดียนี้ขึ้นมา
คำถามดีอะ
อีกคนหนึ่งสร้างเสียเงินกี่ล้านมีแค่2คนเป็นห้องนอน
ใช้
แล้วถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจ กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณฟังด้วยนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้ทุกคนควรจะรู้
ใช่แล้ว และอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ เพราะเรามีเรื่องแบบนี้มาเล่าทุกสัปดาห์
อีกอันนึงต้องเอากรอบเหล่านั้นออก ผู้ติดยาและโรคจิตมาทำร้ายนักศึกษาหญิงที่ข้ามดึก เด็กๆต้องข้ามถนนด้วยเท้า แทนที่จะใช้สะพาน มันอันตรายมาก
เดี๋ยวนะ นี่เกิดขึ้นที่อื่นด้วยเหรอ
ดูเหมือนจะใช่ คนนี้บอกมันเกิดขึ้นที่พิษณุโลกใกล้มหาวิทยาลัย
งั้นนี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเพียงแห่งเดียว การออกแบบสะพานแบบปิดเหล่านี้กำลังสร้างเขตอันตรายทั่วประเทศ
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น
และนี่นะ ไม่มีใครในขั้นตอนการวางแผนคิดถึงเรื่องนี้ให้ถี่ถ้วนเหรอ
เห็นได้ชัดว่าไม่ ผู้แสดงความคิดเห็นคนหนึ่งกล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดที่ควรจะบดบังมุมมองบนสะพาน มันอันตรายสำหรับผู้ใช้ ถ้าคุณต้องการติดตั้งแผงให้หาสถานที่อื่น
นั่นคือสามัญสำนึก ทำไมต้องอธิบายเรื่องนี้
อีกคนเขียนว่าพื้นที่ปิดแบบนี้อันตรายมากสำหรับผู้หญิง
แน่นอน คุณกำลังสร้างจุดบอดที่ผู้โจมตีสามารถซ่อนตัวได้ นี่คือความปลอดภัยพื้นฐาน 101
และนี่ก็คนที่โกรธมากๆจริงๆ เจ้าหน้าที่ตายหมดแล้วเหรอ
ฮ่าฮ่านี่มันก็ถามได้นะ การกำกับดูแลอยู่ไหน
คนหนึ่งตำหนิเจ้าหน้าที่โดยตรงว่านี่เกิดจากความประมาทของเจ้าหน้าที่ เมื่อมีคนมาตั้งถิ่นฐานที่นั่นพวกเขาต้องถูกขับไล่ เจ้าหน้าที่ต้องลาดตระเวนด้วย และไม่ให้พวกเขามาตั้งถิ่นฐานแบบนี้
ถูกต้องเลย และเมื่อมีคนเริ่มตั้งแคมป์บนโครงสร้างสาธารณะ นั่นคือเมื่อคุณต้องดำเนินการไม่ใช่ 3 เดือนต่อมา
และอีกคนบอกว่าหน่วยงานรัฐทำไมคุณไม่ดำเนินการอะไรเลย คุณผู้ว่าโปรดทำหน้าที่ของคุณ
รุนแรงแต่สมควร
ผู้ฟังทุกท่าน ถ้าคุณมีประสบการณ์แบบนี้ในพื้นที่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสะพาน ถนน หรือโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ที่มีปัญหา บอกเราในคอมเมนต์นะครับ เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยของเรา
ใช่เลย และถ้าเรื่องของคุณน่าสนใจ เราอาจจะนำมาเล่าในตอนถัดไปก็ได้
ตอนนี้ในที่สุดตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศบาลหล่มสักก็ดำเนินการพวกเขาย้ายคู่รักออก
ในที่สุด
ในที่สุดพวกเขาพักชั่วคราวที่วัดประชุมคงคาราม เจ้าหน้าที่บอกว่าจะติดต่อศูนย์ช่วยเหลือคนไร้บ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสม
โอเคแสดงว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ทีเดียว คำถามที่ทุกคนถามก็คือ คุณย้ายคนออกหรือคุณซ่อมสะพาน
ทั้งสองอย่าง คุณทำทั้งสองอย่าง
ชาวบ้านต้องการให้ถอดแผงตกแต่งออก พวกเขาบอกว่าถ้าคุณแค่ย้ายคนออกแต่ทิ้งการออกแบบแบบปิดไว้ กลุ่มใหม่ก็จะย้ายเข้ามา
แน่นอนที่พวกเขาจะเข้ามา คุณสร้างที่พักที่สมบูรณ์แบบแล้ว
ถูกต้อง ผู้แสดงความคิดเห็นคนหนึ่งบอกว่า ถ้าเราไม่ถอดฝาครอบออก แล้วคนออกไปแล้วกลุ่มใหม่มาถึง เขาก็ต้องมาตรวจสอบอีก ในกรณีนี้มันต้องได้รับการแก้ไข
นี่มันหงุดหงิดมาก วิธีแก้ไขชัดเจน ถอดแผงออก เปิดมุมมอง ทำให้มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ปลอดภัย และใช้งานได้ตามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสิ
แต่มีการต่อต้าน บางคนกังวลเกี่ยวกับปัญหาอื่นๆ
เช่นอะไร
เอาละบางคนบอกว่าสาเหตุหลักคือยาเสพติด ถ้าคุณไม่จัดการกับปัญหายาเสพติด คุณก็แค่ย้ายปัญหาไปอีกที่หนึ่ง
นั่นยุติธรรม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณทิ้งการออกแบบสะพานที่อันตรายไว้
เห็นด้วย และผู้คนกำลังชี้ให้เห็นถึงความกังวลด้านความปลอดภัยในทันที คนหนึ่งเขียนว่าแม้กระทั่งคุณย้ายพวกเขาไป ไม่ว่าเวลาใด มันก็ยังอันตราย ใครกล้าบดบังมุมมองของเราแบบนี้
ถูกต้อง เพราะแม้ไม่มีผู้บุกรุก การออกแบบเองก็อันตราย ผู้หญิงเดินผ่านตอนกลางคืน นักศึกษาใครก็ได้สามารถถูกซุ่มโจมตีในนั้นได้
ผู้แสดงความคิดเห็นคนหนึ่งบอกว่า สะพานประเภทนี้อันตรายมีจุดบอด และอาจนำไปสู่การทำร้ายคนเดินทาง ถ้ามีการโจรกรรม ผู้สร้างจะสามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้ไหม
นั่นคือคดีว่าความที่รออยู่ ถ้ามีคนถูกโจมตีบนสะพานนั้น รัฐบาลมีความรับผิดชอบ
และอันนี้คงจะเป็นความคิดเห็นที่ประณามที่สุด ความล้มเหลวของรัฐบาล
สองคำบอกทุกอย่าง
แล้วเราจะไปจากนี้ยังไง คนถูกย้ายออกแล้ว แต่การออกแบบยังอยู่ สะพานยังปิด ยังมืด ยังเป็นเขตอันตรายที่เกิดขึ้นได้
เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการทันที ถอดแผงเหล่านั้นออก เปิดสะพาน ทำให้มันปลอดภัยและใช้งานได้ตามที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับสาธารณะ
และจัดการกับปัญหาที่ลึกกว่า ทำไมผู้คนถึงหันไปใช้ยาเสพติด ทำไมพวกเขาไม่มีระบบการสนับสนุน ทำไมครอบครัวถึงละทิ้งสมาชิกที่ติดยา
นั่นคือคำถามที่สำคัญ แต่ในระยะสั้น คุณไม่สามารถมีสะพานหลายล้านบาทที่ไม่มีใครใช้ เพราะมันถูกเปลี่ยนเป็นบ้านบุกรุก
เห็นด้วย และคุณไม่สามารถมีการออกแบบสะพานที่สร้างเขตอันตรายสำหรับผู้หญิงและนักศึกษาได้
เรื่องทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ไม่คิดถึงผลตามมาของการตัดสินใจของพวกเขา
มีคนอนุมัติการออกแบบนี้ มีคนลงนามในแผงตกแต่งนั้น ไม่มีใครคิดว่า เอ๊ะ ถ้านี่สร้างจุดบอดล่ะ
หรือถ้าคนตัดสินใจอาศัยอยู่ที่นี่ล่ะ
ถูกต้อง แล้วตอนนี้คุณได้เสียเงินหลายล้านบาทไปกับโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ตอบสนองวัตถุประสงค์
ความคิดเห็นออนไลน์แสดงให้เห็นว่าผู้คนเบื่อหน่ายแค่ไหน พวกเขาเรียกร้องความรับผิดชอบ พวกเขาเรียกร้องการดำเนินการ พวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลทำหน้าที่
ตามที่ควรจะเป็น นี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ นี่คือความปลอดภัยสาธารณะ นี่คือเงินภาษี นี่คือการปกครองพื้นฐาน คนหนึ่งสรุปได้เป็นอย่างดีว่า สะพานสร้างขึ้นเพื่อให้คนข้าม ไม่ใช่เพื่ออยู่อาศัย สิ่งแบบนี้สมควรได้รับการลงโทษ
ผมเห็นด้วยโดยตรง
ฟังนะ ผมเห็นใจคนที่ดิ้นรนกับการเสพติด ผมเห็นใจ พวกเขาต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่การลงโทษ แต่คุณไม่สามารถปล่อยให้โครงสร้างสาธารณะถูกยึดครอง และคุณไม่สามารถออกแบบสะพานที่สร้างจุดบอดอันตรายได้อย่างแน่นอน
สรุปว่าไงครับคุณผู้ฟัง คุณคิดว่ายังไง ควรถอดแผงตกแต่งออกไหม ควรมีผลตามมาสำหรับเจ้าหน้าที่ที่อนุมัติการออกแบบนี้หรือเปล่า และควรทำยังไงกับปัญหายาเสพติดที่กว้างกว่านี้
บอกเราในคอมเมนต์เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์ และถ้าคิดว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องแชร์ให้คนอื่นได้รู้ด้วย เพราะยิ่งคนรู้มากเท่าไหร่ รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้น
แจ้งให้เราทราบในคอมเมนต์ หรือดีกว่า ติดต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของคุณ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์และพิษณุโลก มันก็อาจเกิดขึ้นในเมืองของคุณได้ด้วย
และอย่าลืมถ้าชอบตอนนี้กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตาม TukTuk Times Podcast เพราะเรามีเรื่องแบบนี้มาเล่าทุกสัปดาห์ เรื่องที่สื่อกระแสหลักไม่กล้าพูด แต่ประชาชนต้องรู้
เอาละนั่นคือรายการของเราสำหรับวันนี้ สะพานที่ไม่มีใครข้ามได้ เงินหลายล้านบาทสูญเปล่า และตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่คิดเรื่องต่างๆ ให้ถี่ถ้วน
จนกว่าจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ และบางทีอาจจะตรวจสอบสะพาน local ของคุณด้วย
นี่คือ TukTuk Times Podcast นำเสนอเรื่องราวที่สำคัญจากทั่วประเทศ
และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเดาได้ว่าสะพานถึงใช้ไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรก ลองเขียนคอมเมนต์ที่ตลกที่สุดมาให้เราอ่านในตอนหน้ากันด้วยนะครับ